เพื่อนแตงโมย้อนเล่าเรื่องสาเหตุแท้จริงที่ต้องเลิกกับนักร้องหนุ่ม เรียกได้ว่ามีเรื่องราวที่เป็นประเด็นที่ถูกขุดมาให้พูดถึงอีกครั้งสำหรับอดีตนางเอกแตงโมนิดา ผู้ล่วงลับที่ได้เลิกลากับนักร้องหนุ่มที่กลายเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อสิบปีที่แล้ว ล่าสุด แป๊ะซะเพื่อนสนิทของแตงโมนิดาได้เผยคลิปไลฟ์สดขณะพูดคุยกับบังแจ็คพร้อมเล่าถึงเรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้ในฐานะคนที่อยู่ในเหตุการณ์ว่าบังแจ็ค มึงน่าจะรู้จักน้องดาราผู้หญิงคนนึง คือมันไปกินดารานักร้องหน้าใหม่แล้วแตงโมจับได้ แตงโมก็ถามมันก็หาเรื่องทะเลาะกับแตงโม แล้วแตงโมก็อ้อนวอนแตงโมให้อภัย แล้วไปคืนดี กลับมาคบกันเหมือนเดิม แต่สันดานมันยังไงก็อย่างนั้นแหละ แป๊ะซะ แตงโมมีนิสัยของมันอย่างหนึ่งคือมันชอบเปย์ผู้ชายชอบเปย์ชอบดูแลผู้ชาย แล้วโมก็ให้อภัยกับสิ่งที่ผิดแบบนี้ได้ตลอด กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรไม่มีอะไรมาเลย มาแต่ตัวนะครับทุกคน ฟังผมไว้นะผมจะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นกูอยู่ด้วย กูจะเรียกว่าขี้เก๊กแล้วกันนะครับ ผู้ชายขี้เก๊กนักร้องขี้เก๊กคนนั้นไม่มีอะไรมาเลย แม้กระทั่งรถก็ไม่มี มีแค่มอไซค์วินเทจหนึ่งคันเท่านั้น แตงโมซื้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ให้หนึ่งคันครับ เพื่อเอาไว้ใช้ ตอนเลิกกันเขาก็เอามาคืนโม และโมก็เอามาใช้ ปรากฏว่าแฟนคลับผู้ชายมาเห็น ก็มาด่าโมใหญ่เลยว่าโมหน้าด้านอย่างนั้นอย่างนี้ ทำไมเอารถไปใช้ จริงๆโมก็ไม่ยอมออกมาพูดว่ารถมัน ไม่ใช่รถผู้ชาย ผู้ชายเขาคืนมา โมมันก็ยอมโดนด่า แล้วโมก็โดนด่าอีก คือมีคนเขาเข้าใจผิดว่าสาเหตุที่เลิกกันกับนักร้องคนนี้เพราะโมมีคนอื่น จริงๆแล้วไม่ใช่ คนก็รุมด่า โมก็ปล่อยให้คนด่า ตัวโมบอกว่าตอนนี้คนก็ด่าเยอะแล้ว คนจะเกลียดมันเพิ่มอีกสักหน่อยก็คงไม่เป็นไร โมพูดแบบนี้จริงๆช่วงเวลานั้นกูอยู่กับโมตลอด อยู่กันสามคนในบ้านนะ มีกู มีนักร้องคนนั้นและโม กูก็จะเห็นเหตุการณ์รู้เรื่องราวความรักสองคนนี้ตลอดเวลาว่ามันเป็นยังไง แม้กระทั่งเสื้อผ้า เสื้อโคมเฮิร์ต ก็ไม่มีปัญญาซื้อ โมซื้อให้หมดเลย แหวนแต่งงาน แหวนหมั้นฝังเพชร ก็เงินโม โมให้หมดเลยทุกอย่างประมาณนี้ ค่าน้ำค่าไฟในบ้าน โมก็จ่าย โมไม่มีตังค์วันนั้นไม่มีงาน แต่คนนั้นยังพอมีงาน โมยืมตังค์นักร้องชาย นักร้องชายทวงเงินนะคะ ค่าน้ำค่าไฟที่อยู่ด้วยกันน่ะ มึงว่าเขาเป็นผู้ชายแบบไหนอ่ะ เขาเป็นผู้ชายแบบนี้ โมมันเจอแต่ผู้ชายแบบนี้ เหตุผลที่เลิกกัน เหตุผลที่แยกตัวออกมา แล้วเลิกกันแบบนั้น คุณคิดว่าเพราะอะไรอ่ะที่โมรับไม่ได้ ก็เพราะว่าเมื่อกี้แหละที่บังแจ๊คพูดเมื่อกี้แหละครับ เขาทำผิดซ้ำจนโมรู้สึกว่ามันไม่ไหว โมก็ให้อภัยแต่เขาบอกว่าเขาคนนั้นทำตัวเหมือนเป็นพระเอกนะครับ เหมือนเขาทำผิดซ้ำๆ อย่าให้อภัยเขาอีกเลย เขาไม่ดีพอ เหมือนพระเอกใน เอ็ม วี เลย ผมมันไม่ดี เรามันไม่คู่ควรกับเธอ แล้วก็คือจะห่างยังไงก็จะเลิก แล้วก็ไปประกาศบนเวทีประมาณนั้น แล้วโมรู้สึกว่าเขาไม่กลับมาเหมือนเดิม โมรู้เลยว่าเขาไม่มีผู้ชายคนนี้อยู่เคียงข้างเขาอีกต่อไปแล้ว เพราะผู้ชายคนนี้จะไม่อยู่กับเขาแล้ว ง้อเท่าไหร่ก็ไม่ โมก็เลยตรอมใจครับ และก็กินยาตามที่มีข่าวนำเสนอไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว กลับกลายเป็นว่าคนยังด่าและยังสาปเพื่อนผมคนนี้อยู่ตลอดเวลา คนมาด่าเยอะมาก คนมาว่าโมเยอะมาก ไม่มีใครเข้าใจโมเลย ขอบคุณ New เอ็น ที เอช ค่ะ